ได้เวลากินแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้จูนจะกินเมี่ยงนะคะเป็นหน้ากากหมู กับเซี่ยงจี้นะคะจูนจะห่อเมี่ยงค่ะนี่เลยค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ได้กวักอีกแล้วค่ะมื้อนี้จูนมากวักตอน 6:30ค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จูนอยากกินห่อค่ะเป็นหน้ากากหมูนะคะเนาะแล้วก็เซี่ยงจี้ค่ะแล้วก็ผักหญ้า อันนี้ก็เป็นซีฟู้ดอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซ้ำจังค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะมากินนำกันค่ะ The time now 6 p.m. 30 minutes. I'm going to have pork wrap. This one is pork mask and pork kidney and this veggie seafood dipping sauce, yeah, samjang Korean sauce. Come enjoy with me. Come come มาพี่น้องมา <laughs> จวดค่ะ เอ้าจุดเลือกเอาอย่าง โอ้ยพี่น้องถ้าแม่นโผดโพมาดาม เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพันลืมเอาซ้อน เนาะจะข้ามก่อนค่ะจังเคิกสิเคิก มื้อนี้หนาวหนาวค่ะลมแห้งอีกต่างหากอ้ำ พาสเล่ จุนเคิกก่อนค่ะอยู่ใกล้ๆมือจุนนี่แหละ นึกว่ามันเจ้าของเตรียมเรียบร้อยแล้ว บางเทื่อสมอง หั่นข้างในออกเรียบร้อยค่ะ บ่ให้เหม็นคาว หน้ากากหมูต้มเกลือธรรมดาเลยเหรอคะพี่น้อง บ่ได้ ปรุงเครื่องหยังดอกค่ะแค่ต้มเกลือ กะว่าสิห่อเมี่ยงแบบ แซ่บๆนี่แม่ค่ะ ซ้ำผักหลายๆนี่ซื้อผักมา มาลวกกระสุนค่ะ หากเข้าไปตามตลาดสด ถามพ่อค้าเคียงหมูเลยค่ะ หน้ากากหมู เพิ่นมีให้ค่ะ หน้ากากหมู ส่วนข้างหน้าของหมูนั่นแหละค่ะ แต่เพิ่นเลาะออกมาเนาะค่ะเนาะ แต่บ่รวมหูเลยค่ะ รวมข้างหน้า กินแล้วจะเช็ดน้ำพริกต่อค่ะ น้ำพริกกากหมู มีออเดอร์ หน้ากากหมูนี่นึบนับนึบนับด้วยค่ะ ซีฟู้ดเปรี้ยวดีเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด ยำก็แซ่บ หน้ากากหมู พันยิกยิกยิก มันบ่แม่นส่วนที่มีมันหลายเนาะค่ะเนาะ ตรงหน้ากากหมู มันก็เลยแซ่บ คันมีเตาถ่านย่างยังสิหอมห่วยๆค่ะ ย่างคือบ้านเฮา ญาติพี่น้องจูนนี่มักคักหน้ากากหมู จุดมีหางหมู จูนซื้อมาเลยค่ะ มื้อหน้า เพื่อจะกินเมนู ต้มยำอีก ส่วนนี้สิเป็นส่วน ที่ใกล้ๆกกหูค่ะ นี่สิเป็นขาวๆจังซี่ สิอยู่ใกล้ๆข้างๆหู อันนี้สิเป็นข้างหน้า ใกล้ๆกกหู ใกล้ๆกับพุงแก้มค่ะ นี่ส่วนนี้ ฉ่ำในปาก อากาศเย็นเย็น ดีใจนึกว่าสิหมดหน้าหนาวแล้ว ที่ใดได้ ก็ยังหนาวคือเก่าอยู่ ส่วนนี้สินึบนับ ส่วนนี้สิฉ่ำ <laughs> จุดฟัน ใหญ่โพด แล้วสิเข้าปากบ่ได้ <laughs> กินบ่หมดเลยค่ะเฮ็ด อันนั้นก็ ต้มเลือดหมูมาค่ะ ต้องไปร้านจีนก่อนค่ะคันสิเอาเลือดหมูก็ได้ อยู่ร้านจีนจั่งสิมีขาย น้ำมูกค่ะ อากาศแบบนี้ นิ่มดีคักค่ะ กรุบกรับกรุบกรับนี่แหละ จูนขอเวลาแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ <laughs> มากินแซ่บต่อ ไปแบบบ้านๆกับจูนค่ะ คันจูนขอเวลาก็คือขอเวลา มันนี่เผ็ด พาสเล่หอมค่ะ เผ็ด พริกเปียงนี่เผ็ด มักน้ำจิ้มซัมจั๋ง บ่ว่าอยู่ไทยคืออยู่พี้ จูนบ่เคยขาดบ้านค่ะ น้ำจิ้มซัมจั๋ง ซัมจั๋งกับกูชูจัง บ่เคยขาดบ้านเลย ต้องซื้อเก็บไว้ค่ะ เวลาเฮาได้ใช้กินมันสิสะดวกค่ะ พี่น้อง บักพริกหน่วยนี่ จูนสิหมดบ่บุนี่ วางก่อนค่ะ เผ็ด ออกฤทธิ์แล้วบักพริก นับนับนับ เด้งดึงเด้งดึงอยู่จะได้ มันจะพอแล้วจ้ะ แซ่บ <laughs> โอเคนะจ้า ทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนขอลาไปก่อนค่ะ ผักติดเถิงๆ เดี๋ยวเฮาจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ จูนคิดว่าคลิปหน้าจูนสิกินส้มตำค่ะ เพราะว่าส้มตำจูนเหลือเปียงหน่อยๆ <laughs> เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้บ๊ายบายจ้า